สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำสไลม์ไอศครีม จะเร็ดอร่อยขนาดไหนนะคะ เป็นแบบไอศครีมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลากสีไม่ไอศครีมขนมชั้นนะไม่คือไม่รู้ละ เราก็ทำไปตามความสวยงามของเรานะคะทำตามหน้าตาค่ะ ถ้ายังไงเราไปเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่กาวน้ำใสลงไปค่ะ ทั้งหมดสามถ้วยเลย ต่อจากนั้นเราก็ใส่น้ำยานะคะ ให้จับตัวเป็นก้อน จะเป็นบอแลกกินเซอรีน หรือว่าน้ำยา Papapha เองก็ได้เช่นกันค่ะ ให้จับตัวเป็นก้อนแล้วกลับมาเจอกันเนาะ ทาดา ตอนนี้เราก็ได้สลามแล้วเห็นไหมคะ โอ้ ก็คนเมื่อยเหมือนกันนะ คนแบบไม่อยากให้เขาแบบขุ่นมากอะค่ะ นี่อันนี้สีชมพู ยืด ยืดมากเลยเห็นปะ ยืด เราทำไม่แข็งนะคะ เราก็จะหาถ้วยสวยๆมาใส่ค่ะ ถ้วยไอศครีมสวยๆเนาะ ใส่เป็นสามสี สามสีเลย อยากจะใส่เป็นสองกับสาม <laughs> สองสีกับสามสี โอเคปะอ่ะใส่สีฟ้าลงไปก่อน สีฟ้า ใส่เป็นล่างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สีชมพู สีชมพู ตามด้วยสีเหลือง เหมือนอะไรก็ไม่รู้ นี่ค่ะ แล้วเราก็หาฝามาครอบค่ะ ฝานี้นะพี่พาเอามาจากถ้วยอันนี้ค่ะ ถ้วยนี้ อันนี้เล็กไป นี่ค่ะ ครอบไว้ เห็นปะ เราก็จะให้เขาเต็มๆก็ได้นะ ใส่นี้อีก ใส่สีฟ้าเข้าไปอีก นี่ค่ะ นี่ท่วมๆแบบนี้ โอเค แล้วก็ครอบเลย ครอบไม่ให้เขาออกมา เห็นปะ มันก็จะได้แล้วถ้วยหนึ่งนะคะ เราทำถ้วยที่สอง ใส่สีชมพูก่อน ก็ตามด้วยสีเหลือง ใส่เข้าไปในฝานี้เลย จะได้ครอบแล้วมันจะได้ไม่หกเนาะ อย่างนี้ นี่ เห็นปะ เฮ้ยสวย เราก็จะมาตกแต่งกันเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าเรามองอย่างนี้จะสวยมากๆเลย เดี๋ยว Papapha จะถ่ายให้ดูอีกที อันนี้จะเป็นสามสีแบบนี้นะคะ มันน่ารัก น่ารับประทาน ต่อไปเราจะมาบีบวิปครีมกันค่ะ นี่นะวิปครีมเนาะ มันก็จะเป็นวิปครีมปลอมนะคะ หลอดละประมาณ แปดสิบเก้า บาทอะไรอย่างนี้นะ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ใส่หัวบีบที่เขาให้มานะ อย่างนี้ค่ะ นี่หัวบีบที่เขาให้มา แล้วเราก็ใช้ผลไม้ตกแต่งนั่นก็คือพวกยางลบนั่นเอง เอ้ยไม่นะ นี่ค่ะ Papapha จะเก็บสะสมพวกยางลบเวลาไปเห็นนะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้จะเป็นลูกแบบว่าผลไม้ปลอมจะมีราคาแพงกว่ายางลบค่ะ แต่ถ้าเป็นยางลบอย่างเงี้ยมันจะเป็นถูกหน่อยเนาะ แอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยหลายลูกเนี่ย มาเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันเลย แล้วมาเดี๋ยวเราจะมาทำอันต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาโรยไข่มุกลงไปก่อนนะคะ ทาดาตอนนี้นะคะสลามไอศครีมของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่ารักไหมคะ น่ารับประทานด้วยนะคะ อันนี้เป็นมุกสามารถเล่นได้นะคะ คำถามมีอยู่ว่าน้องๆก็อาจจะแปลกใจว่าอ้าวพี่พาแล้วเล่นยังไงนะคะ เราสามารถทิ้งให้วิปครีมนะคะ แห้งประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ แล้วก็ดึงฝาครอบนี้ออก แล้วก็เอาสลามมาเล่นได้นะคะ ตอนนี้มันยังไม่แห้งก็อาจจะดึงไม่ได้เนาะนี่ค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันจะติดเข้าไปข้างในเนี้ย จริงๆก็ดึงฝาครอบออกมาแล้วก็จะผสมสลามเล่นได้เลยเห็นไหมคะ เป็นสองสี ดูไฮโซมากเลยค่ะ สลามครั้งนี้นะคะ น้องๆคนไหนสนใจก็ลองไปทำเล่นดูนะคะ สนุกนะคะ น่ารักเห็นไหมคะ แล้วอยากให้ Papapha สอนทำสลามดีๆอย่างนี้อีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างกันเยอะๆเนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ มาค่ะ เดี๋ยว Papapha จะเล่นให้ดูอันนึงเนาะ เพราะว่าอันนึงเขาสามารถที่จะเอาออกมาได้นะคะ โดยการเทตัวนี้ออก โอ้ เม็ดมุก เราก็ดึงตัวฝาครอบนี้ออกไปนะคะ นี่ โอ้ เห็นไหมคะ มีสลามอยู่ในนี้ด้วย ดึงเลย นี่ค่ะ ฝาครอบนี่ก็สามารถเอามาครอบอีก ใส่อีก ใช้เป็นสีอื่นๆได้นะ นี่ค่ะ อันนี้ฝาครอบอันนี้ยังไม่แห้งเลยเห็นปะติดมือหน่อยๆ วางไว้ค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ดำๆเราก็เอาออกมาค่ะ เล่นกับมุกด้วยเลยก็ได้นะคะ ดู โอ้ ยืดมากเลยเห็นปะ สวยด้วยอ่ะ ดึงออกมาค่ะ นี่ เราก็จะได้สลามสองสีเห็นไหม โอ้ สวยมากเลย นี่ค่ะ เราก็ขยำขยำให้เขาเข้ากัน ดึงก่อนก็ได้ค่ะ นี่ออกเป็นสีส้มๆแล้วเห็นปะ นี่สวย ดูเปื้อนวิปครีม <laughs> เปื้อนวิปครีมเราก็สามารถละลายไปกับสลามได้นะ วิปครีมไม่เป็นอันตรายนะคะ วิปครีมปลอม แต่ว่ามันไม่ค่อยจิ้มฟินเท่าไหร่เลยอ่ะ สงสัยจะติดเม็ดมุกนี่นะ นี่ใส่เข้าไปเป็นสีส้มแล้ว นี่เห็นไหมฟินละ จิ้มไม่เป็นนะเปล่าเจ๊พา <laughs> ยืดนะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เขาก็จะใสค่ะ แล้วเราก็เอาออกมาเล่นได้เรื่อยๆ เราก็สามารถเอามาตั้งโชว์ได้เหมือนกันนะคะ นี่ ถ้าสมมุติว่าเขาเริ่มละลาย เราก็ใส่น้ำยาลงไป มันก็จะกลับมาแข็งเหมือนเดิม ก็อันนี้จะเน้นตั้งโชว์นะ เหมือนไม่ได้เน้นเอาออกมาเล่นเท่าไหร่เนาะ เหมือนเป็นเครื่องประดับตั้งโชว์ตรงนั้นตรงนี้นะคะ สวยงามตั้งบนโต๊ะก็ได้ ทำให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ ในวันปีใหม่นี้เนาะ นี่เป็นไอเดียนะคะ เจ๋งๆ นี่ สวย น้องๆชอบกันหรือเปล่าคะ นี่เลยนะคะ จะเอาอะไรเด็ดๆดวงๆอย่างนี้มาฝากแน่นอน ใครที่เข้ามาใหม่และยังไม่กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเจ๊พาให้ด้วยนะจ๊ะ และถ้าใครที่กดติดตามแล้วยังไม่ได้กดปุ่มกระดิ่งนะคะ กรุณากดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ นี่นะพอเราได้สลามสีส้มแล้วนะคะจากที่เรากายสลามมาแล้วเราก็สามารถเอาไปเก็บไว้ที่เดิมได้ค่ะ หย่อนกลับถ้วยไปเลยแบบนี้ค่ะ โอ้โอเป็นสลามตด นี่ค่ะทำให้เขาเป็นนูนๆนิดนึงแล้วเราก็เอาฝาครอบเลยเห็นเปล่า โอ้ ก็กลายเป็นสลามผลไม้สีส้มสลามไอศครีมสีส้มไปเลยค่ะดูสิเห็นไหมน่าเล่นสุดๆเลยแล้วก็สามารถเอาออกมาเล่นได้เรื่อยๆนะคะน่ารักน่ารักมากเลยอันนี้ยังไม่รวมกันค่ะ